3 ชั่วโมง 44 นะครับ pace 5.20 นะครับ ก็เต็มที่นะครับ เต็มที่แล้ว คู่นี้วิ่งมาราธอนไป 2 งานนะครับ ที่ยะลาแล้วก็มาที่เชียงคำอันนี้นะครับ น่าจะใช้ประมาณ 200 กิโลนะครับ ความทนของพื้นก็ระดับหนึ่งนะครับ แต่ของผมมันจะมีปัญหาสึกด้านข้าง มันก็สึกจนถึง midsole ไปแล้วนะครับ ส่วนประสิทธิภาพการวิ่งเนี่ยก็ดีทีเดียวนะครับ มันเป็นรองเท้าที่มี carbon plate นะครับ เป็นรูปทรงแบบเหมือนสวมเข้าไปตรงนี้มันก็จะรัดหมดเลย เหมือนถุงเท้านะครับ ดีแต่รองเท้าราคาประมาณ 3,000 กลางๆนะครับ สามารถจะซื้อได้นะครับสำหรับ QiaodanPlaid 2.0 นะครับ และยิ่งช่วงนี้ก็ลดราคาอยู่เพื่อนๆก็ลองหาซื้อมาใช้ได้นะครับ ตรงความกว้างเนี่ยถ้าคนที่ไม่ได้เท้าบานมากเกินไปเนี่ยก็สามารถใส่ได้นะครับ
เนื่องจากผมใช้คู่นี้แล้วเนี่ยมีความรู้สึกบีบนิ้วเท้าตั้งแต่กิโลที่ 10 กว่าขึ้นไปนะครับ ครั้งนี้ผมก็เลยแบบรัดเชือกรองเท้าอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็เอาลงวิ่ง Full Marathon อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็มีความรู้สึกเจ็บตรงนิ้วโป้งอยู่นะครับ ดังนั้นคู่นี้เนี่ยก็เหมาะกับคนที่เท้ากว้างแต่นิ้วเท้าไม่ยาวมากนะครับ